อ่ามากันถึงกิจกรรมดีๆนะคะจากทางดอกบัวคู่กันบ้างค่ะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานั่นเองนะคะดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะคะประธานกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดค่ะได้เป็นประธานการจัดงานเดินวิ่งการกุศลเพื่อ
ค่ะ
สิบเจ็ด โรงพยาบาลนะคะที่ปีนี้ค่ะจัดขึ้นนะคะเป็นครั้งที่ หก ณ บริเวณหน้าวัดบวรนิเวศราชวรวิหารนะคะโดยใช้ชื่อนะคะว่าก้าวด้วยธรรมก้าวด้วยใจเพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลโดยได้รับเกียรตินะคะจากคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ อื ม
มาปลุกพลังค่ะระดมพลสร้างกุศลรวมถึงเหล่าคณะกรรมการจัดกิจกรรมศิลปินดาราตัวแทนนักวิ่งและผู้สนับสนุนใจดีที่ต่างมุ่งมั่นนะคะตั้งใจเป็นตัวแทนของประชาชนร่วมเดินวิ่งกันอย่างล้นหลามค่ะซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถร่วมบริจาคสมทบให้กับโรงพยาบาลทั้ง สิบเจ็ด แห่งได้นะคะที่บัญชีเงินฝากประเภทกระแสรายวันธนาคารกรุงไทยสาขาบางลำพูค่ะชื่อบัญชีนะคะมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะเลขที่บัญชีนะคะ หนึ่ง หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด ค่ะ
อืม
อืม
นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ ร่วมทำบุญกันได้นะคะ